สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้ากับบรรยากาศเช้านี้พี่น้องจ้าโอ้ยฝนตก หนาวพ่อพี่น้องทั้งฝนทั้งหนาว โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อืม เบิ่งดูล่ะเบิ่งดูล่ะฝนฝนฝน ไปจ้าพี่น้อง อุ้ย ถึงลม ปาดลมแฮงแท้ ไปปิดไฟศาลากาแฟกันพี่น้องร้านกาแฟกัน แง้วฝนตกเปียกหมดเลยจ้า มาดูร้านกาแฟเรา ฝนตกฝนตกมาดูร้านกาแฟเราจ้า ฮึบ ดูพี่น้อง อ๋อสาดมาถึงนี่นึงจ้ะพี่น้องสาดมาถึงแค่นี้จ้ะ บ่ได้มาพี่เด้อตรงนี้บ่เปียกจ้ะ แค่ทั้งนี้ หืม คักแน่แท้ฝน เมื่อวานนี้ลุงมาเพิ่นอ่าลุงก็เฮ็ดเคิบเจ้าของอยู่พุ่นพี่น้องแล้วบ่ทันได้มาวะเฮ็ดให้ เดี๋ยวเราเฮ็ดทั้งบ้านเราแล้วๆก่อนจ้ะบ้านเราก็เฮ็ดคือกัน เราเฮ็ดบ้านเราแล้วๆแล้วจั่งค่อยสิได้มาเฮ็ดอั่น ร้านกาแฟให้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมื้อนี้ก็สิเอารถนี่ล่ะไปส่งลูกตาลจ้ะ เพราะว่าลูกตาลมื้อนี้มีสอบ เอ็น ที จ้ามีสอบ ต้าวลูกตาลมีสอบเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้โหเช้านี้กับบรรยากาศสิบเก้าองศาเด้อจ้ะตอนนี้ อยู่ทุ่งนาเตยสิบเก้าองศาเด้อพี่น้องทั้งลมทั้งฝน อากาศเย็นด้วย นี่แหละค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้บ่อยจ้ะร่างกายเฮาคนเฮาปรับบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นป่วยเป็นไข้เป็นไอกันเด็กเล็กเด็กน้อยก็ได้ผู้ใหญ่คือกันจ้ะเตยคือกันพี่น้อง อากาศเปลี่ยนบ่อยๆก็ ไมเกรนขึ้น บ่สบายตัวจั่งซี้จ้ะ โอ้ยทองมาก็มาอยู่นำพี่น้องเตยย่างมาร้านกาแฟจ้ะมาอั่น เบิ่งข้าวของเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้มันตกแต่เมื่อวานนี่เด้จ้ะมันรินแต่เมื่อวานนี่จ้ะ อ่ะ เก็บของแป๊บนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ เก็บร้านเรียบร้อยจ้ะเก็บร้านไว้เบิดแล้วพี่น้อง โอ้ยอากาศ ทางไหนฝนตกเด้จ้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง ฝนน่าจะตกทั้งวันนะจ๊ะมื้อเนี่ยเมื่อวานนี่ก็รินเบิดมื้อ เบิ่งดูล่ะ มื้อนี้อีก โอ้ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้าเบิดมื้อเบิดค่ำ หืม หลายๆท่านว่าอั่นคือบ่ให้พี่ชายมาเฮ็ดอั่นอันนี้ให้ ให้เรามาเฮ็ดอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าอั่นเรายังเฮ็ดของเราบ่ทันได้แล้วคือกันจ้ะเราเฮ็ดของเราอยู่จ้ะบ่ทันแล้วคือกันเนาะเบิ่งดูล่ะพี่น้องฝนตกโอ้ยนี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆจั่งซี้ล่ะจ้ะโอ้ยหนาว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 โอ้ยเมื่อวานนี้หลังจากที่พี่มอดไปแล้วค่ะฝนรินรินอีกรอบนึงจ้ะช่วงที่พี่มอดอั่นยังอยู่เนาะบ่บ่รินแฮงจ้ะหยุดไปพักนึงแต่ตอนนี้คือมาอีกแล้วเมื่อคืนนี่ก็จั่งซี้ล่ะจ้ะโอ้โหอากาศเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าดูพุ่นน่ะเบิ่งท้องฟ้าดูจ้ะพี่น้องจ้าอุ้ยทางอย่าเละก็แล้วกัน <laughs> ย่านแต่ทางเละล่ะจ้ะเวลาออกไปส่งเต้าลูกตาลพี่น้องวันนี้แจ้งหยุดร้านหนึ่งวันเด้อแจ้งหยุดอีกหนึ่งมื้อเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพราะอากาศเป็นลักษณะนี้เตยจะบ่เอาน้ำแข็งลงเนาะจ้ะอากาศมันบ่ได้ว่าร้อนอบอ้าวเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ลูกค้าจะเดินทางมายากแน่ทางเข้าค่ะก็สิเดินทางมายากแน่ก็ขออนุญาตปิดหนึ่งวันอีกหนึ่งวันนะจ๊ะแจ้งไปในเฟซแล้วแต่ว่าในเพจแต่ว่าในแจ้งเนาะตาลูกตาลตื่นแล้วค่ะตาลูกตาลวันนี้มีสอบสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตื่นแล้วค่ะ
หนาว
หนาวหนูมากับแม่ทำไมลูกแม่มาเก็บของอยู่ข้างบนร้านกาแฟเฉยๆ
เอาใส่เกลือขึ้นไปได้ไหม
ถอดไว้ข้างล่างค่ะเพราะว่ามันมันเป็นดินอย่างเงี้ยลุกขึ้นมาได้ไหมคะไม่เป็นไรลูกไปเดี๋ยวแม่ก็ลงไปแล้วค่ะไปแม่ถ่ายคลิปเฉยๆไปเดินไปลูกไปเร็วๆปากหนูสั่นเลยไป
ทางหนูฝั่งนี้ ทางนี้มืดทางนี้
เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวไปโรงเรียนเดี๋ยวแม่ไปส่งค่ะจ้าลูก
จ๋า ทางนี้มืดทางนี้สว่าง
เออเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะไปล้างหน้าแปรงฟันเลยอากาศเย็นมากพี่น้องจ๋าไปละไปละค่ะพี่น้องจ๋าจังใดค่อยโอ้ยหนาว
แม่ทำให้หน่อย
ไป
รอบนี้ก็แห้งหัก
ไหนร่มไหนหักสีม่วงของหนูเหรออ้าวงั้นหนูเอาโดเรมอนใช่ไหมไปโรงเรียน
หัก ใช่
ไปค่ะ
แม่ดูถ้ามันหักอย่างเงี้ยแม่
จ้า
ดูนะ
อือฮึ
ถ้ามันถ้ามันหักอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ถ้ามันหักอย่างเงี้ยให้ให้แม่เอามือทำอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อดันขึ้นดันขึ้นจ้ะโอเคจ้ะ
ดันขึ้น ดันขึ้นแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าโอ้ยเบิดนี่เบิดมือแท้ๆละฝนตก หนูไปเตรียม
ฝนตกทุกวันเหรอ
จ้ะหนูไปเตรียมไอ้นั่นไปลูกไปเตรียมกระเป๋าเตรียมอะไรให้เรียบร้อยเด้อไปเร็วๆจ้ะสอบจริงค่ะลูกไป
วันนี้หนูสอบจริงใช่ไหม
ล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดนะคะ โอ้โห นี่แหละค่ะ ย่านตั้งแต่รถออกบ่ได้นี่แหละพี่น้องฝนมันตกย่านทางมันเละ แต่ก็คือสิบ่เละหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวย่างสำรวจก่อน <laughs> ก่อนจะเอารถออกย่างสำรวจก่อนจ้ะ ให้ต้าวลูกตาลไปเตรียมตัวก่อนพี่น้องโอ้ยบักม่วงน้อยเตะล้นมึงล้มมือเมื่อคืนเนี่ยจ้ะพี่น้องมึง ป๊าด ร่วงอย่างเยอะเลยพี่น้อง โอ้ยบักม่วงเตะก็ล้นหลายแท้ ฮะ <laughs> สิยังบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อ เต็มดินอยู่ อืม อืมจะไปได้ไหมทองมารถจะออกได้ไหมลูก นึกว่ากิ่งไม้หักพี่มอดตัดออก อืม ไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่บ่ทันได้เละ แต่อาจจะมีบางบางบางจุดที่มันเละนะพี่น้องเนาะฝนมันตกเมื่อคืนนี่ โอ้บักม่วงคือโลนหลายแท้พี่น้องเสียดายเด้ เอ้า หน่วยได้หยังก็จังใครได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็จ้ะพี่น้องจ้าเอาบรรยากาศเช้านี้ ของกลางทุ่งนาคำมอดมาฝากพี่ฝากน้องจ้ะ อ่าอยู่ดีสบายสุขสุขคนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี เหล่าอิง เอฟ ซี พ่อคำมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าอยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนจ้าสวัสดีจ้า